เรือใบ Story ขอนำเสนอทีมยอดเยี่ยม PFA ในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สมาคมนักฟุตบอลอังกฤษ ในนาม PFA ประกาศทีมยอดเยี่ยมแห่งปีพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมีผู้เล่นฟอร์มเยี่ยมจากค่ายเรือใบสีฟ้า ติดทัพเข้ามาถึง หก คน ประกอบไปด้วยเอดิสัน โมราเอส จูเอากันเซโล ลูเบน ดีอาร์ต จอห์น สโตน อิลไค กุนโดกัน และเควิน เดบรอย สองคีย์แมนสำคัญในปีนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างบรูโน่ แฟร์นันด์และลุคชอ แฮร์รี่ เคน ซอน เฮือมิน สองตัวรุกสุดโหดจากไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ และสุดหน้าคนเก่งประจำทีมหงแดงลิเวอร์พูลอย่างโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ โดยในปีนี้ทาง PFA จัดทีมมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตู เอดิสัน โมราเอส ในด่านวัย ยี่สิบเจ็ด ปี จบซีซั่นด้วยการคว้ารางวัลถุงมือทองคำเป็นฤดูกาลที่ สอง ติดต่อกัน จากการเก็บคลีนชีทได้มากที่สุดในลีก สิบเก้า ครั้ง นับว่าเป็นผู้รักษาประตูคนแรกที่คว้ารางวัลนี้ได้ต่อเนื่อง นับจากที่โจฮาร์ทเคยทำได้ สาม ซีซั่นติดต่อกัน แบ็คขวา ชูเอากันเซโล ฟูลแบ็คฝั่งขวาของซิตี้ สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในฤดูกาลนี้ ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของสถิติสร้างสรรค์โอกาสจากจังหวะโอเพ่นเพลย์ หนึ่งจุดหก ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที เป็นกองหลังที่สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีม ได้ยิงประตูมากที่สุดในซีซั่นนี้ เซนเตอร์คนที่หนึ่ง จอห์น สโตน คัมแบ็กเรียกฟอร์มกลับมาได้อย่างแข็งแกร่ง จนสามารถเบียดขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้ แม้ว่าภายในทีมซิตี้นั้นจะมีเซนเตอร์อยู่หลายคนก็ตามแต่ เมื่อได้จับคู่ร่วมกับดีอาร์ตแล้ว กลายเป็นคู่หูดูโอที่เข้าขากันเหลือเกิน ไม่เพียงแค่เกมรับที่ทำได้ดี แต่เขายังสามารถขึ้นมาทำประตูในลีกฤดูกาลนี้ได้ถึง ห้า ลูก เซนเตอร์คนที่สอง เป็นใครไปไม่ได้นอกจากลูเบน ดีอาร์ตหนึ่งในการเซ็นสัญญายอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลนี้ของพรีเมียร์ลีก สามารถจับจองบทบาทคีย์แมนแดนหลังได้ทันที ดีอาร์ตกลายเป็นหัวใจสำคัญทำให้เรือใบสีฟ้าก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ จากสถิติช่วยทีมให้มีค่าเฉลี่ยเสียประตูเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกตลอดทั้ง สามสิบสอง เกมที่ลงเล่น อีกทั้งยังการันตีด้วยรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งพรีเมียร์ลีก และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักข่าว แบ็กซ้าย ลุคชอ ฟูลแบ็กฝั่งซ้ายจากค่ายปีศาจแดงส่งเข้าประกวด เจ้าของสถิติสร้างสรรค์โอกาสยิงกับเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดเป็นอันดับที่สองของลีก ต่อจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ เจ็ดสิบสอง ครั้ง โดยลุคชอกลับมามีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมจนเป็นส่วนสำคัญ ในการพาทัพเรดอาร์มี่จบซีซั่นด้วยอันดับที่สอง และเจ้าตัวยังกลับไปติดทีมชาติอังกฤษได้อีกครั้ง มิดฟิลด์คนที่หนึ่ง เควิน เดอบรอยน์ สตาร์ทีมชาติเบลเยียมวัย ยี่สิบเก้า ปี รองกัปตันแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เล่นบทบาทที่หลากหลายมากขึ้นในปีนี้ การจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายยังคงความอันตรายเช่นเคย เจ้าตัวรั้งตำแหน่งแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมมากที่สุดเป็นอันดับที่สอง ร่วมกับบรูโน่ แฟร์นันด์ที่จำนวน สิบสอง ครั้ง มีเพียงแฮร์รี่เคนเท่านั้น ที่ผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูมากกว่าจอมทัพซิตี้เซน หนึ่งเหตุผลที่ทำให้ยอดแอสซิสต์ของ เค ดี บี ลดลงจากซีซั่นก่อน เป็นเพราะเจ้าตัวถูกอาการบาดเจ็บรบกวนในช่วงกลางฤดูกาล มิดฟิลด์คนที่สอง อิลคายกุนโดกัน ห้องเครื่องฟอร์มแรงมีฤดูกาลที่ดีที่สุด ในเส้นทางนักเตะอาชีพของตนเอง กับสถิติ สิบสาม ประตู สาม แอสซิสต์บนลีกสูงสุด มิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนี รับบทบาทสำคัญในการพังประตูกับซิตี้ เมื่อทีมต้องเผชิญหน้ากับการขาดหายไปของคีย์แมนสำคัญอย่างเซโจ อาเกโร กาเบรียล เจซุส กระทั่งเควิน เดอบรอยน์ในบางช่วงของฤดูกาลจากปัญหาการบาดเจ็บ มิดฟิลด์คนที่สาม บรูโน่ แฟร์นันด์ สัดส่วน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ มาจากฝีเท้าของมิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกส โดยบรูโน่มีส่วนในการใส่สกอร์บอลลีกสูงสุดรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ครั้ง จาก สิบแปด ประตูกับ สอง แอสซิสต์ เข้าไปเป็นดาวซัลโวอันดับสามของลีก และเป็นทั้งดาวซัลโวและดาวแอสซิสต์ประจำทีมในปีนี้ กองหน้าฝั่งขวา โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ แม้ต้องเผชิญกับช่วงฟอร์มตกไปบ้างในบางช่วงของฤดูกาลนี้ แต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์วัย ยี่สิบแปด ปี ยังคงเป็นเครื่องจักรสังหารประตู และเป็นความหวังของ The Red Machine อย่างไม่ต้องสงสัย ผลงานจำนวน ยี่สิบสอง ประตูในฤดูกาลนี้ กับตำแหน่งรองดาวซัลโวของลีก และนับว่าเป็นฤดูกาลที่สามติดต่อกันเข้าไปแล้ว ที่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์สามารถยิงได้แต่หลัก ยี่สิบ ประตู กองหน้าฝั่งซ้าย ซนฮึงมิน คู่หูอันตรายของแฮร์รี่เคนในทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ ดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้ ผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรในฤดูกาลก่อน ยังคงทำผลงานส่วนตัวในฤดูกาลนี้ได้อย่างร้อนแรง จบซีซั่นด้วยสถิติ สิบเจ็ด ประตู สิบ แอสซิสต์ จากทั้งหมด สามสิบเจ็ด นัดที่ลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก กองหน้าตัวเป้าแฮร์รี่เคน แม้ว่ากองหน้าหมายเลขหนึ่งของทัพสิงโตคำรามอังกฤษ จะอกหักพาทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์จบฤดูกาลได้แค่อันดับที่เจ็ด ได้เพียงโควต้าศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก แต่เป็นซีซั่นที่เคนฟอร์มเข้าฝักแบบสุดๆ ทั้งที่เจ้าตัวถูกลดบทบาทลงมาเล่นต่ำกว่าเดิม แต่สามารถปรับสไตล์การเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีส่วนร่วมกับ สามสิบเจ็ด ประตูที่ทีมทำได้ จากสถิติ ยี่สิบสาม ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ ทำให้เคนคว้าทั้งรางวัลดาวซัลโวและดาวแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้ไปครอง